สวัสดีค่ะท่านผู้ชม RaneeEP นะคะ วันนี้มาลองหิมะนะคะ หิมะกำลังตกนะคะ พายุหิมะเข้าที่รัฐมิซซูรีประเทศอเมริกานี้นะคะ ก็เอาถาดมารองหิมะนะคะ เล่นตลกตลกไปนะคะ สนุกสนุกนะคะ นี่นะคะ ได้นะคะ ลองแล้วได้หิมะนะคะกำลังตกอย่างหนักนะคะ พายุหิมะช่วงหน้าหนาวนะคะ วันที่ 5 มกราคม 2025 นะคะ มาดูหิมะตกกันเลยนะคะ
มาอีกแล้วนะคะ หิมะนะคะ ตกอย่างหนักเลยนะคะ วันนี้นะคะ อาทิตย์นะคะ ที่ 5 นะคะ มกราคม 2025 นะคะ ตกอย่างหนักเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห แบบลงอย่างหนักเลยนะคะ นี่นะคะ เต็มเลยนะคะ โอ้โห แบบหนักมากเลยนะคะ นี่เนาะ อันนี้เอามาลองไว้เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลงอย่างหนักเลยนะคะ โอ้โห แบบ ไม่เคยเห็นพายุหิมะลงหนักแบบนี้มาก่อนนะคะ นี่นะคะ หนักมากเลยนะคะ รัฐมิซซูรีประเทศอเมริกานะคะ นี่นะคะ เต็มเลยนะคะ ยังตกอยู่นะคะ นะคะ หนาวนะคะ แต่ก็สวยดีนะคะหิมะตกนะคะ โอ้นี่นะคะ โอ้ นะคะ โอ้ยังหนักเลยนะคะ นะคะ นะคะ สวยงามนะคะ ไปแล้วนะคะ หนาวนะคะ ค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่คือทางขึ้นบ้านนะคะ นี่นะคะ ทางเดินก็เต็มนะคะ นะคะพามาดูนะคะ นี่นะคะ เราจะเหยียบดูนะคะ นะคะ นี่นะคะ เหยียบดูนะคะ นี่เนาะ เต็มเลยนะคะ นู่นนะคะ โอ้โห มากมายเลยนะคะ เต็มพื้นที่นะคะ หนานะคะ มีคน เดินนะคะ นี่นะ นะคะ เต็มพื้นที่ไปเลยนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ นี่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็หนาเต็มเลยนะคะ นู่นนะคะ ออกไปข้างถนนฝั่งนู้นนะคะ เต็มเลยนะคะ โอ้โห ยังหนักอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ